<coughs> เจริญพรนี่เด้อทางเข้าวัดใหม่พระอาจารย์นี่เด้อนี่เด้อ ถ้ามาแต่บ้านหนองแดงก็จะเห็นป่าไม้ เอ่อกิจทวีก็สิมีทางเลี้ยวซ้ายข้างกิจทวีนี่ล่ะก็สิเห็น เออก็จะเข้าไปน้อยเดียวก็สิมีป้ายปู่เวสสุวรรณโนติดอยู่ อ่าปากทางนี่ละอืม อันนี้อันนี้หันหน้าไปทางนี้คือเฮามาจากทางบ้านหนองแดงทางทาลีเอ่อแล่นมาเรื่อยๆซ้ายมือก็จะเห็นป้ายนี่ละอืมเข้ามา เอ่อเข้ามาวัดเฮาอืม เข้าไปเลี้ยวซ้ายเข้าไปน้อยเดียวก็จะเห็น เอ่อหม้องสร้างวัดนะ เอ่อ นี่ทางทางเข้าไปนี่ เอ่อทางเข้าไปนี่ นี่เด้อทางเข้าไปนี่เด้อ เอ่อนี่ทางเข้าไปนี่หันตรงไปนี่ก็สิไปบ้านท่าสังกุมภวาปีตรงไปนี่อืม หันมาถึงป้ายนี้แล้วเลี้ยวซ้ายเออเลี้ยวซ้ายข้างจิตทวีนี่ก็สิเห็น วัดใหม่แล้วเออพุ่นมีธงเหลืองๆตั้งอยู่ในพุ่นล่ะ เออ <coughs> นี่ ทางเส้นนี้ไปออก บ้าน ท่าสัง กุมภวาปี พุ่นละตรงออกไปพุ่นละที่ทางลาดยางใหญ่ <coughs> พุ่นละรถแล่นไปไล่ๆไปทาง ไปกุมภวาปี <laughs> เออ ไปกุมภวาปี บัดนี้หันมาจากกุมภวาปี เออมาฮอด เอ่อ ป้ายคือเก่าหั่นล่ะสิมีป้ายมีธงอยู่ขวามือหันมาจากกุมภวาปี เอ่อก็สิมีป้ายมีธงอยู่ขวามืออืมนี่ล่ะก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปเลย เอ่อก็จะนี่ล่ะติดกำแพงเพิ่นนี่ล่ะ ติดกำแพงติดป่าจิตทวี นี่ล่ะเราก็จะ <coughs> ก็จะได้เห็นทางเข้าพอดี ชื่อวัดชื่อ ที่พักสงฆ์โชติสุวรรณโนโพธิการาม ที่พักสงฆ์โชติสุวรรณโนโพธิการาม นี่เด้อนี่เข้าไปน้อยเดียวก็เห็นวัดอาจารย์แล้วล่ะกำลังก่อสร้างกำลัง ขุดสระเอ่อกำลังขุดสระอืม เอาแค่นี้ก็เนาะแค่นี้แค่นี้ ก็มาตั้งป้ายกัน เอ่อมื้อนี้